สวัสดีครับผม วันนี้มีเมนูนะครับผมเมนูวันหยุดนะครับ ทำลาบหมูกันนะครับผมลาบแบบอีสานนะครับ หมูสับเราไปรวนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมรวนให้สุกนะครับ มีข้าวคั่วหอมๆแล้วนะครับ มีตับครับผมมีหนังครับ หอมแดงซอยครับมะนาวครับผมเครื่องหอมต่างๆนะครับ ผักชีผักชีไปเรื่อยนะครับใบสะระแหน่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม มีต้นหอมด้วยนะครับ พริกป่นครับชูรสครับน้ำปลาครับผมเดี๋ยวทำการลาบก่อนนะครับ ใส่หมูของเราไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับใส่พริกป่นครับผม ป่นลงไปครับ ชูรสครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับผม ปลาครับ เดี๋ยวค่อยเติมเอานะครับผม บีบน้ำมะนาวลงไปครับผม อืมแล้วแต่ชอบนะครับ ความเปรี้ยวนะครับผม แล้ว แล้วคนให้เข้ากันครับ ใส่เครื่องในใส่หนังลงไปครับผมเน้นๆเลยครับวันนี้ครับ คนให้เข้ากันครับผม คนไปเรื่อยๆครับคนให้เข้ากันนะครับผม จากนั้นใส่ข้าวคั่วลงไปครับ ใส่หอมแดงซอยลงไปครับผม หืมได้กลิ่นหอมแล้วนะครับ คนให้เข้ากันครับ อืมเยอะมากเลยครับผม หอมๆเลยนะครับข้าวคั่วนะครับ สุด สุดท้ายใส่ผักหอมของเราลงไปครับผม อืมน่ากินมากครับผม เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนนะครับ มาครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ลาบหมูแซ่บๆกันเลยครับ หนังเน้นๆนะครับเครื่องในเน้นๆนะครับ ผักสดๆนะครับผมหลายๆอย่างครับรวมกันนะครับผม มาครับมากินด้วยกันครับผม แซ่บๆเลยครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ